โอ้โห ถึงสีฟ้ากับถึงเส้นชัยบ่แตกต่างกันเลย
จ้า นี่ก็พอละ
หนูบ่มีปากกาใจ๊
เร็วๆ คนนี้ โอ้ย ยังบ่ตกเนี่ย
โอ้ นี่คนละกระดูกอะ
โอ้ แพ้ถึงน้อยเดียวแล้ว ถึงสีฟ้า สีฟ้า
โอเคละ
สีฟ้าก่อน ใจหาย
โอ้ย ยังไม่ต้องเรียน แกกลับมึงก่อน
ไม่ ครูเม่นไม่ต้อง
ครูเม่นขา เดี๋ยวดาวหนูลง
เอาเร็ว เร็ว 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 ครูหญิง
ได้ 5 ดาวครบแล้ว
จ๋า ไม่ได้ทำอะไรเลย ยืนอยู่ตรงนี้
ครูจะไปจูหนู ครูจะไปจูหนู
มาค่ะ
มาหันหน้ามาสัก
อ๋อ ค่อย ค่อย เปิดเครื่องสลับซ้ายขวา ซ้ายขวา ตอนนี้มันกระเดิบกระเดิบไปทีละข้างอันน่ะ
ขา ปล่อยมันกระเดิบกระเดิบไปอย่างนี้แหละค่ะ
เอาเร็ว เร็ว เร็ว เปิดเร็ว
เจ๊ จะถึงแล้ว น้องเพน
จะถึงแล้วนะ ไอ้นี่ไปตั้งเก๊าใหม่นะ คิดดีๆ นะ คิดดีๆ นะ
แม่ มึงตกกูโหด
ต้องเหยียบสีฟ้าโชว์กันนะ
ไอ้ยะ
สองข้าง สองข้าง
ฟังลงเตอร์ นับ 1 ถึง 10 เข้าใจ
หนึ่ง สอง สาม
ช้าๆ จ้ะ ช้าๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่
สองอยู่เลย คุณหญิงนะ คุณหญิงนะ
จ้าไปหมอ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้า
10 แล้ว
เก้าอยู่
เอา เก้า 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 เก้า
หันไปยิ้มให้ครูเอ็มก่อน ครูเอ็มจะถ่ายรูป
จะถ่ายรูปแล้ว
หันไปยิ้มครูเอ็มก่อน ครูเอ็มจะถ่ายรูป หันไปยิ้มให้ครูเอ็มก่อน
หันบ่ได้
โอ้ย ก็หันไปยิ้มก่อนน่ะ
บ่ อย่าตก อย่าตก
เบอร์ 10 เอา
10 แล้ว
ลง
ลง